สนับสนุนโดย ใหม่ บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น ฤกษ์งามยามดี หนุ่มโอสายันหรือหนุ่มโอคู่แฝดโอเอ เปิดตัวธุรกิจใหม่เป็นร้านกาแฟที่เจ้าตัวลงมือทำเองเกือบทั้งหมด งานนี้เราไปฟังที่มาที่ไปกันค่ะ
ที่มาที่ไปนะครับ จริงๆแล้วผมผมเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วนะครับผม ตอนเช้าในกาแฟดำอยู่แล้วนะครับทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับเหมาะเจาะกับแฟนก็ชอบดื่มบริเวณที่ผมอยู่นะครับ ก็ เวลาที่เราจะไปซื้อกาแฟมันก็ไปไกล แล้วก็มันอยู่ในตัวอำเภอด้วยแล้วก็เลยคิดกับแฟนว่า เราเปิดร้านกาแฟเล็กๆของเราดีกว่าไหมมีน้องคนหนึ่งที่เคยเปิดร้านกาแฟน้องสนิทกันก็เลยว่าหนูมีสูตรนะหนู ช่วยสอนให้ก็เป็นเหมือนกับญาติพี่น้องกันนี่แหละครับก็ มาช่วยสอนนะครับ ก็ได้สูตรก็ test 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 ดูนะครับ หลายๆคนนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าโอเค ที่บ้านหลังนี้ที่ซื้อไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลย renovate หน้าบ้านเป็นร้านกาแฟ และตัวบ้าน เป็นบ้านพักอาศัยทำคนเดียว นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นลุงบ้างพี่ชายบ้างมาช่วยค่อยๆประดิษฐ์ประดอยตกแต่งนิดหน่อยเครื่องกาแฟ ก็ซื้อใหม่หมดทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ย ไม่เคยรู้เรื่องการชงกาแฟเลยนะครับแต่แฟนเนี่ยพอเรียนพอเรียนรู้มาบ้างนะครับผมก็ปล่อยให้แฟนขายกับกับน้องอีกคนหนึ่งพอเมื่อวานนี้พูดตรงๆเลยเมื่อวานเนี้ยผมนั่งเที่ยงคืนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองผม
ค่ะ
จนจะหลับคาโต๊ะเพื่อจะดูสูตรกาแฟเปิดร้านสิบโมงมาจอดรถคันแรกปุ๊บสั่งมาสามเมนูไม่เหมือนกันเลยพอสั่งเสร็จปุ๊บผมเขียนเสร็จปุ๊บ น้องนักศึกษาก็เข้ามาสั่ง หกเจ็ดแก้วผมอยู่เฉยๆแบบหนาวๆร้อนๆแบบเหงื่อแตก ผมก็โทร โทรหาแฟนไปแฟนก็ทำงานอยู่เขาก็เขียนมาเขียนมาผมก็เขียนมาปุ๊บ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 ผมก็บอกอ่าลูกค้าว่าอ่า ช้าหน่อยนะครับพอดีวันแรกของผมครับ <laughs> เขาบอกวันแรกเลยครับพี่อ้าวแล้วรสชาติจะเป็นยังไงบอก ก็ส่งชงอ่า ชงตามสูตรนะครับ
ค่ะ
<laughs> ถ้าไม่อร่อยยังไงพรุ่งนี้มาแก้ตัวใหม่นะ ลูกค้าก็ขำๆไปเลยครับ
ค่ะ
สิบแก้วสิบแก้วเหงื่อแตกเลยผมเป็นเกือบเกือบชั่วโมงครับเสร็จแล้วก็เลยมานั่งเคลียร์ตัวเองมานะจับมาหัดจับมาหัด จัดทำมาศึกษานะครับวันนี้ก็โอเคนะครับผมผมเตรียมเมนูไว้เป็นใส่ iPad ไว้เมนูอะไร
อือฮึ
มีประมาณเกือบเกือบห้าสิบเมนูมึงมาเลย
ค่ะ
<laughs> มึงมาเลย กูไม่กลัวแล้วมึงมาเลย การจับแก้วเทสัดส่วนอะไรการชงอะไรเริ่มคล่องแล้วแต่สัดส่วนยังจำไม่ได้แต่ต้องดูต้องดูไปดูก็ไม่ไม่ไม่ลำบากเพราะว่าเรามี iPad ตัวใหญ่บอกพิกัดก็อยู่อำเภอบ้านผือนะครับผมอยู่หลังโรงเรียนบ้านผือแล้วก็หลังชุมสายโทรศัพท์นะครับอาจจะเห็นร้านกาแฟสดนะครับ
ค่ะ
Hut Coffee นะครับ
ตั้งใจขนาดนี้ใครที่ผ่านมาผ่านไปแถวหลังชุมสายโทรศัพท์ ตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี อย่าลืมแวะไปกันได้นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งออนไลน์ และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย